สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาแนะนำขุนแผนพระครูสิริธรรมโฆสิต ซื้อที่ดิน รุ่นซื้อที่ดินถวายวัดปากกอง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ครับ ดูสุดยอดแท้ๆ ครับพี่น้องครับ มีมวลสาร มีจีวร มวลสารเน้นๆ ครับ ชัดเจนครับท่าน สุดยอดแท้ ในมวลสารนี้มีลูกอมครูบาสิงห์คำ รุ่น 1 ถึงรุ่น 3 นะครับเนี่ย ชาวบ้านว่าเป็นครูบาผีกัวนะครับ ใครอยากได้
ห้ามใจกันได้หรือเปล่า
ติดต่อมาเลยนะครับ สวัสดีครับ